ผมในถ้วยนี้ครับ ใส่ รังมิ้มหรือว่า สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ส่วนคือเก่าครับผม พ้อกันอีกแล้วกับบ่าวยนคนหนองบัวเพาะพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พาพี่พาน้องมาแซ่บแนวกินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ของป่าของแซ่บมาครับ เอาอันนี้น้ำขิงพี่น้อง น้ำน้ำขิงกระชายน้ำต้มเอ่อตะไคร้เนาะตะไคร้ สมุนไพรเรา นี่พี่น้องตัวมันไต่มาแล้วนี่ เอามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน นี่ครับผมในถ้วยนี่ครับ ฟึบ นี่ครับพี่น้อง อันนี้นี่ รังมิ้มเด้อพี่น้องนี่ ตัวมันยังไต่อยู่ครับนี่ รังมิ้มหรือว่าหรือว่ารัง บ่แม่นรังบ่แม่นรังผึ้งนะพี่น้องมันเป็นตัวมิ้ม ตัวตัวมิ้มตัวน้อยกว่าผึ้งเนาะพี่น้องเนาะ พอดีอันนี้ได้มาสดๆเลยครับนี่ เพิ่นเอามาขายให้พี่น้องเพิ่นไปซื้อมาแต่ตลาดเห็นเออไปตลาดไปเห็นก็เลยซื้อมาพี่น้อง นี่แหละครับ รังมิ้ม วันนี้บ่าวยนสิเอามากินแบบ สดๆเลยครับนี่กัดกินหัวน้ำหวานมันนี่พี่น้องนี่หัวน้ำหวานใหญ่ๆนี่ครับ มึงนี่ นี่ครับแล้วก็สิเอาใส่เอาใส่น้ำขิงเราเนาะน้ำขิงก็ต้มมันร้อนนี่พี่น้องเออ ร้อนๆยังร้อนๆอยู่พี่น้อง เอาลองคอจักหน่อย เอาพี่น้อง นี่ อื้อกินจั่งใดล่ะบัดนี้ นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งตัวมัน เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอา เดี๋ยวเคลียร์ตัวมันออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอา เอาตัวมันออกก่อน อย่ามันตอดปาก อื้ออื้ออื้ออู้ พี่น้อง นี่ สดสดโลดครับนี่ เคลียร์ทางนี้จักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ ตัวอ่อนก็มีเด้พี่น้องฟังทางนี้ เห็นบ่ตัวอ่อน เอาออกไปก่อนพี่น้อง อื้อตัวมัน นี่เหลือแต่หัวน้ำหวานครับอันนี้ โอ้ มาสิลองชิมมึงเด้อพี่น้องบัดนี้ กัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อบัดนี้พี่น้อง อื้อหือ ว้าวถั่ว หวานคักหวานแน่พี่น้อง โอ้ โอ้แซ่บๆครับ อืมพี่น้องเบิ่ง หน่วยสดๆครับน้ำหวานมัน อืม โอ้แซ่บอยู่ครับพี่น้อง โอ้ อืมหวานจนแหดคอพี่น้อง เบิ่งมาจั่งสิเอาน้ำหวานออกให้เบิ่ง จั่งใดวะ อื้อหือเบิ่งนี่พี่น้องพู้นน่ะ โอ้แซ่บคัก เอาเอาหั่งออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อื้อ นี่หั่งออกเลยพี่น้อง โอ้หั่งก็งามเลยเนาะ เอาตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งโชว์เลยพี่น้อง โอ้เอา เอานี่พี่น้อง โอ้ยห้อยเขียว เบิ่ง โอ้ตัวมันมาแล้ว กินคำใหญ่เลยพี่น้อง อืม ปลาหวานคัก อืมแซ่บพี่น้อง หวานแบบธรรมชาติหวานหอมหอมเกสรดอกไม้ อื้อหือเพิ่นว่ามันเป็นสมุนไพรพร้อมพี่น้อง บ่าวเลยซื้อมา เดี๋ยวมาใส่กับนี่ครับ น้ำขิงเรา ตัวมันเบิดไปล่ะ ตอดปากเลยเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เต็มคำดีพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง อื้อหือ โอ้ มาตกลงแก้วพี่น้อง ลองคอก่อน เอาพี่น้อง เอามาใส่ เอาเอาน้ำหวานใส่ในในแก้ว แก้วน้ำขิงเรา น้องเบิ่ง เบิ่ง อุ้ย นี่พี่น้อง โอ้โห สดๆครับ นี่ ของแท้แน่นอนครับนี่บ่มีตั๋ว โอ้โหพี่น้อง อื้อหือ ครับ โอ้เอา โอ้ยหวานเป็นหยังล่ะบัดนี้ พี่น้องโอ้ตัวมันก็ บิน อย่ามาต่อกันเด้อพี่น้อง อืมโอ้หอมดีพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ร้อนๆอยู่พี่น้อง โอ้หวาน หวานแล้วก็หอมหอม เอ่ออิหยังล่ะ ขิงกระชายตะไคร้เรา เอาเอา ตัวมันมาท่วงหั่งขึ้นเลยพี่น้อง เอาใส่อีก ใส่จักหน่อย นี่ เอาพี่น้อง เอามาแห่นหั่งอีกเลยนั่ง หัวน้ำหวาน อื้อหือ แบบแบบอันนี้อันนี้มีตัวอ่อนนะพี่น้อง ตัวอ่อนกำลังมันๆเลย อืม ออกส้มๆพี่น้องตรงนี้ เดี๋ยวกินหัวน้ำหวานมันอย่างเดียว โอ้โอ้โอ้ น้ำหวานเฮีย อื้อหือ โอ้ แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้ง หวานคักครับ เบิ่งโตมัน โตมันติดน้ำผึ้งพี่น้องอืม เหี่ยลงพื้น อืม โอ้โอ้ เอาพี่น้องลองข้อน้ำขิงเฮา มันเป็นยาเด้อพี่น้องเพิ่นว่า ได้เป็นยาจัดมาเบิดครับช่วงนี้ รังผึ้งรังมิ้มก็เอามา ป้องกันไว้ดีกว่าแก้พี่น้อง เออเอาเอามันเบิดก่อนนะพี่น้อง อื้อหือ โอ้ แซ่บคักพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่าหวานจนแหดคอ แม่นอีหลีครับ โอ้อันนี้ อันนี้บ่รู้มันกินจั่งใดเนาะพี่น้อง ชิมก่อน อึอึมีฮอดตัว อืมมันดีพี่น้อง มีตัวอ่อน แต่ว่าก็กินบ่ค่อยเป็นพี่น้อง มอง เป็นแต่หัวน้ำหวานมัน เอ้า พี่น้อง บ่าวยังกินบ่เป็นอันนี้ หั่นมันนี่พี่น้องกินบ่เป็น ลองข้อคำสุดท้าย โอ้แซ่บครับพี่น้อง รังผึ้งเต็มๆเลยหัวน้ำหวานหัวใหญ่ๆเต็มๆหวานจนแหดคอพี่น้องเอ้ย เอา เป็นไงพี่น้องตาแซ่บบ่ หามาลองมึงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามันเป็นยาเด้อครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นยาน้ำต้มขิงตะไคร้เนาะครับพวกสมุนไพรบ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง แล้วก็ใส่กับน้ำผึ้งเนาะมันจั่งสิกินง่ายพี่น้องอันนี้ก็เป็นยาพร้อมเพิ่นว่า โอ้แซ่บๆเลยครับ เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆคือเก่าพี่น้องเด้อผู้ที่ติดตามรับชมนะครับแฟนคลับบ่าวยนแล้วก็ผู้เก่าผู้ใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้องรังผึ้งรังมิ้มเฮา เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจั่งสิไปกินอาหารกันเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าจะกินอิหยัง รอติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกคือเก่า เนาะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็เป็นคลิป ผ่อนคลายนิดนึงเนาะพี่น้อง อันน้ำสมุนไพรเฮากับรังมิ้ม โอ้ตัวมัน กวนเลยบัดนี้พี่น้องเต็มเลย เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวยนลาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวยน ขอตัวแล้วครับสวัสดีครับ